สวัสดีครับผม วันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำการใช้ตัวฟิลเตอร์นะครับ เรียกว่าชื่อว่า madVR ในการทำให้เป็นตัวช่วยทำให้เราสามารถดูวิดีโอ หรือว่าหนังต่างๆที่เราโหลดมาเนี่ยให้มี FPS ที่สูงขึ้น ซึ่งนะครับ จอที่ผมใช้ในวันนี้เนี่ยจะเป็นจอตัว Mi Monitor นะครับ เป็นจอ Ultra Wide อันนี้ Resolution 3440 คูณ 1440 เฮิร์ตจอจะเป็น 144 เฮิร์ตนะครับอันนี้ผมให้ดูก่อน ซึ่งผมขอเท้าความก่อน ซึ่งโปรแกรมที่ผมแนะนำให้ใช้ขอตัวที่เปิดวิดีโอนะครับ ผมแนะนำให้เป็นตัว PotPlayer ก็เป็นตัวนี้เว็บไซต์ตัวนี้เลย พิมพ์ไป PotPlayer 64 บิตนี่ครับ ก็เข้าไปสู่ตัว Main Official ของเขาก็คือตัวนี้ คุณก็ไปโหลดมา 3264 64 บิต ก็ลงไป โปรแกรม Pot นะครับ ลงไปให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดไป ทีนี้ผมขอเท้าความก่อนก็คือ หนังทั่วไปที่เราโหลดมาครับ หรือว่าเราดูเนี่ย มันก็จะมีเฟรมนะครับ อยู่ที่ 24 เฟรมบ้าง บางอันก็ 30 เฟรมเนาะ ล็อกอยู่แค่นั้น ทีนี้เขาก็จะมีตัวช่วย หรือเขาเรียกตัวฟิลเตอร์เนี่ย ตัวฟิลเตอร์นะครับ ออกมา ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าการ์ดจอคุณเนี่ยใช้ค่ายไหนอยู่ ซึ่งปกติถ้าเป็น Nvidia ครับ หรือว่าค่ายเขียวเนาะ GeForce Nvidia เขาก็จะมีตัวที่เขาใช้กันตัวนี้จะเป็นตัว SVP ตัวนี้ Smooth Video Project แต่ผมไม่ได้ลองนานแล้วครับว่าเขาอัปเดตเป็นตัวล่าสุดเนี้ยมันใช้ได้ดีไหม สามารถใช้ได้ฟรีไหม เพราะเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมยังใช้การ์ดจอ Nvidia อยู่ครับ มันจะมีเวอร์ชันใหม่ ประสบการณ์ที่เจอเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันใช้แล้วไม่ดีเท่าตัวเวอร์ชันเก่าๆ แล้วก็เวอร์ชันใหม่เขาเหมือนจะเก็บตังค์เป็นตัวมี key ครับ เป็นใช้แค่แบบ trial คือคุณต้องเสียตังค์อะว่าง่ายๆ เนาะ อันนี้คือตัว SVP สำหรับค่าย Nvidia แต่ว่าถ้าเป็นค่าย AMD หรือ Radeon นะครับ เขาจะมีที่ชอบใช้กันจะเป็นตัว Blue Sky Frame Rate Converter ตัวนี้ มันก็มีฟังก์ชันอะไรต่างๆนานา อันนี้ข้อเสียคือตัวเนี้ย Blue Sky เนี่ยใช้ได้เฉพาะการ์ดจอ AMD เท่านั้น Nvidia ใช้ไม่ได้นะครับ หน้าจอประมาณนี้ อันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงการใช้งานของ2ตัวนี้นะครับ คลิปนี้เล่าให้ฟังเฉยๆ ใครอยากไปลองก็ไปลองได้นะครับ แต่วันนี้ตัวฟิลเตอร์นะครับที่ผมจะแนะนำเนี่ย ผมขอแนะนำเป็นตัวนี้ คุณพิมพ์ไป Google madVR อันแรกสุดเลย madVR นี่เราเจอตัวนี้ ไม่มีอะไรครับ ก็ดาวน์โหลดมา นี่เลย โหลดมาตัวนี้ก็ได้ครับ หน้า Windows โหลดแล้วก็รอนะครับ แต่ผมโหลดไว้แล้วแหละ ไม่มีอะไรมากตรงนี้ก็โหลดมาก็แตกไฟล์ เนาะใช้ confirm แตกไฟล์มา พอคุณแตกไฟล์ครับ คุณจะได้โฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งมา เรียกว่าโฟลเดอร์จะเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้เลย madVR เข้าไปก็จะเจออย่างนี้ คุณจะไปวางไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยผมเลือกมาวางในที่ Drive C เนี่ยเป็นอย่างนี้ เนี่ยได้อย่างนี้เอามาวาง เนาะแค่นี้เอง แล้วปิดไป ทีนี้ ผมจะเปิดวิดีโอให้ดู 2 อัน ตอนนี้ผมยังไม่ได้เซตนะ อันนึงเป็นคลิปของผมเอง อันนี้มันเป็นคลิปได้ 60 เฟรม เนี่ยเดี๋ยวผมแตกให้ดูก็ได้โหลดเสร็จพอดีเนาะ ก็แตก แล้วโชว์ นี่ครับ เนี่ยพอคุณแตกไฟล์มามันก็ เป็นอย่างเงี้ย เห็นปะคุณก็ copy folder อะ copy folder ไปวางไหนก็แล้วแต่คุณเลย ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เป็นวิดีโอที่ผม ทำคลิปของผมเองนะ มันจะเป็นเห็นไหม 60 fps เพราะว่ามันถูกเซตออกมาจากกล้อง กล้องผม support 60 fps source มันมา 60 นี่ก็เลยขึ้น 60 แต่จอผม 144 นะจำได้ไหม นี่อีกคลิปหนึ่ง เป็นคลิปซูมนะครับ อันนี้ผมประมาณเปรียบเสมือนว่าเป็นเหมือน VDO ทั่วไป VDO ทั่วๆไปเลยอะ หนังเนี่ยโหลดมาอะไรเงี้ยจะมี 24 เฟรมบ้าง 30 เฟรมบ้าง นะฮะ เห็นไหมอันนี้ตัว Riva จะโชว์อยู่ ตัว OSD โชว์อยู่ว่าโอเค 24 เฟรม นะฮะ ทีนี้ พอคุณโหลด เจ้าตัว madVR มาแล้ว โฟลเดอร์คุณไปวาง สมมติในที่นี้ผมบอกคือ ผมเอาไปวางที่ Drive C ตัวนี้อยู่นี่นะ คุณก็เข้ามาที่ คุณก็เปิดไอ้นี่ขึ้นมานั่นแหละ PotPlayer ขึ้นมา แล้วก็คุณก็มาตรงนี้ มาตัว Preference แล้วคุณมาเลือกที่ มันจะเป็นอย่างนี้อยู่ คุณมาเลือกที่ Filter Filter Control แล้วก็มาเลือกที่ Filter Priority Over All นะฮะ แล้วก็ให้ Add External Filter ก็คือ filter ภายนอก แล้วคุณก็มาที่โฟลเดอร์ madVR ที่คุณวางไว้ แล้วคุณก็หาตัวที่ตัวนี้เลือกเป็นตัวนี้ตัว madVR 64.ax นี่มันจะนามสกุลมันจะตรงกันเนาะ madVR 64 ax แล้วก็ open ไป open ปุ๊บคุณมาเซตตรงนี้ priority ให้เซตเป็น prefer ให้ใช้ตัวนี้ตลอดนะครับ แล้วก็ apply control นี่ยังเป็น 60 อยู่นะ เดี๋ยวผมขอลองปิดไปก่อน คุณเห็นอะไรไหมครับ นี่เห็นปะ มาละ จาก 60 FPS มันกลายเป็น 144 FPS เท่ากับ refresh rate หน้าจอของผมแล้ว นี่ครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆ คุณสามารถดูวิดีโอต่างๆ ก็คือ หนังอะไรที่หนังจะหนังอะไรก็ตามหนังแบบไหนก็แล้วแต่ คุณก็ดูได้เท่า refresh rate หน้าจอคุณละได้ FPS เท่า refresh rate แค่นี้เองครับ เสร็จแล้ว ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากเลยครับ แล้วไอ้นี่ล่ะ ไม่แน่ใจ ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวผมขอปิดไปก่อนตัวนี้เนาะ เดี๋ยวลองเปิดใหม่ให้ดู <laughs> แต่ผมเห็นไหมมีไฟล์นั่นอยู่ แต่ว่าไม่เปิดนะ ขอเปิดตัวนี้ที่ไม่มีลิขสิทธิ์ เหมือนตัวนี้มันจะเป็นตัวหนังที่ มันเป็นตัว OBS ที่แคปมาครับ มันเลยไม่ขึ้นเป็น 144 ผมก็อยากทดสอบตัวหนังให้ดูนะ แต่ว่า กลัวโดนลิขสิทธิ์จังเลย อย่าเลยแล้วกัน ไม่อยากเสี่ยง เอาว่าประมาณนี้แล้วกันครับ จบง่ายๆเท่านี้แหละ คุณไปลองดูเองแล้วกัน เนาะ ผมไม่อยากเปิดหนังตัวนั้น แต่โดนลิขสิทธิ์ คือมันมีหนังอีกแบบแหละ แต่มันเปิดไม่ได้ไง รู้ๆกันเนาะ นั่นแหละ คุณก็ไปลองดู เทียบดูว่าระหว่างคุณไม่ได้ add external filter madVR กับ พอคุณ add แล้วเนี่ย เฟรมมันจะเท่า refresh rate หน้าจอคุณไหม เช่น คุณใช้จอ 60 fps เฮ้ย 60 Hz มันก็จะขึ้นเป็น 60 90 Hz ก็เป็น 90 120 144 จากเดิมที่มันอยู่ประมาณ 24 หรือ 30 เฟรม per sec นะฮะ อ่ะ จบเท่านี้ครับ ไปลองกันดู ทริคง่ายๆเอง วันนี้จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม